สวัสดีค่ะ วันนี้ผดุงครรภ์นะ เรื่องแพทย์แผนไทยในสาขาผดุงครรภ์วันนี้เราจะมาอ่านบทที่หนึ่งด้วยกันนะคะ เป็นยังไงมีหน้าที่อะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นมาตัดกระดาษโน้ตก่อนดีกว่านะคะ เผื่อเราจะต้องใช้โน้ตเนาะ ครอบโดยใช้บ่วง อ่านไปด้วยกันนะ บทที่หนึ่งจะพูดถึงว่าผดุงครรภ์ที่ดีจะต้องมีอะไรบ้างนะคะหนึ่งเลยแหละที่เราจะต้องมีก็คือวิชาความรู้นะคะ วิชาความรู้จึงเป็นเรื่องสำคัญมาก ความรู้ที่รู้จริงนะ และสามารถวินิจฉัยจำแนก จำแนกอะไรคะ จำแนกสภาวะหญิงตั้งครรภ์ที่กำลังตั้งครรภ์อยู่นะคะ และหญิงหลังคลอดได้ แล้วคราวนี้สิ่งสำคัญเลยบุคลิกนะคะ บุคคลนั้นต้องมีอัธยาศัยดีนะคะ มีความอ่อนโยน มีเมตตา มีคุณธรรมในการดูแลแก่บุคคลทุกๆคนในทุกโอกาสนะคะ นั่นคือว่าเราจะไม่เลือกที่รักมักที่ชังนั่นเองนะคะ การเรียนผดุงครรภ์จำเป็นต้องรู้จัก ต้องรู้ว่าอวัยวะสืบพันธุ์นะคะ มีส่วนประกอบอะไรบ้าง อยู่ตรงไหน ทำหน้าที่อะไร ทำไมจึงเกิดชีวิตขึ้นได้นะคะ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ นอกจากแพทย์นะคะ ผู้เรียนรู้และผู้สนใจศึกษาก็จึงควรจะทราบนะคะ ผดุงครรภ์ก็มีความจำเป็นต้องเรียนรู้เข้าใจเรื่องอวัยวะเพศสืบพันธุ์ ส่วนประกอบของร่างกายและการเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นเป็นส่วนหนึ่งถ้าพบคนไข้ที่มีอาการผิดแปลกจากที่เคยพบก็ควรส่งแพทย์หรือโรงพยาบาลที่มีเครื่องมือเครื่องใช้ที่พร้อมนะคะ นอกจากความรู้ในวิชาการผดุงครรภ์เหล่านี้ผู้เรียนนะคะ ยังต้องทราบถึงบทบาทหน้าที่ของผดุงครรภ์นะคะ คราวนี้ผดุงครรภ์นะคะ เรามีหน้าที่ดูแลคุณแม่ตั้งครรภ์ ขณะตั้งครรภ์ หลังคลอดและ เด็กๆนะคะ แต่เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมานะคะ เราจะต้องส่งโรงพยาบาลนะคะ หน้าที่ของเราจะต้องเชื่อมโยงกับแพทย์แผนปัจจุบันนะคะ ให้คุณแม่ปลอดภัยที่สุดเนาะ ความหมายของการผดุงครรภ์คือดูแลมารดาและทารกตั้งแต่ผู้หญิงเริ่มตั้งครรภ์จนถึงหลังคลอดนะคะ เพื่อแก้ไขป้องกันอาการต่างๆ ของผู้เริ่มตั้งครรภ์จึงมีการเปลี่ยนแปลงในร่างกายเกิดขึ้นนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงในร่างกายเกิดขึ้นเยอะนะ วิธีรักษาความสะอาดต้องทำยังไง รักษาผิวพรรณนะคะ และความผิดปกติบางคนมี มีความหัวนมจม หัวนมคุดนะคะ ผดุงครรภ์ต้องให้คำแนะนำในการดูแลนะคะ เดี๋ยวบทต่อๆไปนะคะ เราจะมีรายละเอียดแต่ละข้อมาแนะนำให้ทุกๆคนนะคะ อ่า ผดุงครรภ์แนะนำให้รักษาสุขภาพจิต ทำให้จิตใจแจ่มใสไม่ให้กังวลต่อการตั้งครรภ์นะคะ หมายความว่าแนะนำคุณแม่ที่ตั้งครรภ์นะคะ เพราะว่าการตั้งครรภ์จะผิดปกติไปนะคะ อ่า การตั้งครรภ์ไม่ใช่โรคนะคะ หากมีไข้อ่อนเพลียให้กินยาหอมแบบไทยๆนะคะ ยาหอมแบบไทยๆ ผดุงครรภ์ช่วยปลอบใจทำให้คุณแม่ตั้งครรภ์เพลิดเพลิน แนะนำให้ออกกำลังกายเบาๆ แต่งกายให้ดูสดใสสบายตาสบายใจ แนะนำอาหารที่มีประโยชน์มีคุณค่าต่อทารกนะคะ และทำให้อาหารช่วยขับถ่ายสะดวก อันนี้สำคัญนะหนึ่ง แล้วก็ดื่มน้ำให้เพียงพอ ป้องกันความผิดปกติที่เกิดขึ้น ถ้าผดุงครรภ์สงสัยว่าการตั้งครรภ์นั้นผิดธรรมดาให้ส่งโรงพยาบาลนะคะ คราวนี้ยาหอมแก้วิงเวียน แก้วิงเวียนเนี่ยจะอยู่ใน ลมละเอียดนะคะ ยาหอมก็ต้องใช้รสสุขุมนะคะ แล้วคราวนี้หากคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ มีภาวะท้องผูกนะคะ ยาระบายเนี่ยในตำรับแพทย์แผนไทยเขาจะใช้ยาระบายอ่อนๆนะคะ นั่นก็คือฝักคูณนะคะ ส่วนลมจุกเสียดนะคะ เช่นโอ้ยจุกเสียดแน่นท้อง อันนี้เขาเรียกลมกองหยาบเนาะ ลมอยู่ในลำไส้ ลมอยู่ในกระเพาะอาหารนะคะ ก็ใช้ขิงข่าตะไคร้นะคะ ในการดูแล โอเค อ่า โน้ตไว้หน่อย กองละเอียด กองละเอียดมีอะไรบ้าง กองละเอียดนะคะ อ่า วิงเวียนเนาะ วิงเวียนนะคะ วิงเวียนให้ใช้ยาหอม ยาหอมรสสุขุมนะคะ บำรุงหัวใจด้วยนะ ลมกองละเอียดนะคะ ลมที่ขึ้นไปถึงหัวใจด้วย ส่วนลมกองหยาบนะคะ กองหยาบคืออะไรเอ่ย กองหยาบ ลมจุกเสียดนะคะ จุกเสียด ลมกระเพาะเนาะ อันเนี้ยให้ใช้ขิงข่าตะไคร้ ขิงข่าตะไคร้ โอเค แล้วพบกันใหม่นะคะ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะคะ ก็แชร์ให้เพื่อนๆได้นำมาอ่านมาฟังกันนะคะ ใครสนใจเรื่องแพทย์แผนไทยดูแลสุขภาพด้วยสมุนไพรไทยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกด subscribe ไว้นะคะ มีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวแหม่มจะมาตอบคำถามอีกทีนึงนะคะ สวัสดีค่ะ